ต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกต้อหิน แล้วคนก็บอกว่าแล้วไม่อยากเป็นนะทั้งต้อทั้งหมดเนี่ยจะป้องกันยังไงอะก็คือเปลี่ยนองค์รวมอะค่ะ เปลี่ยนให้ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นมันก็เป็นบางครั้งมันมีคนที่กำหนดมานะ มันมีบุญเก่ากรรมเก่ากำหนดมา แต่เราทำณปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะถ้าเราเป็นเราก็จะเป็นน้อย แล้วก็ยอมรับกับมันแล้วก็แก้ไขมันไป แต่ในสิ่งที่หมอหามาให้เนี่ยก็คือป้องกันยังไงให้ดวงตาเราดีไม่เกิดสีต้อนี้ ข้อแรกเลยนะ คือมันต้องปฏิบัติตัวองค์รวมนะ นอนค่ะนอน คือตอนนอนเนี่ยมันเปลี่ยนหมดเลยค่ะทุกอย่างซ่อมหมดตับซ่อมไตซ่อมสมองซ่อมจัดเก็บดวงตาซ่อม นอนให้พอนะ เจ็ดแปด ชั่วโมงตื่นมาตาไม่แสบตาใสกิ๊ก อันที่สองมีการออกกำลังกายบ้าง เพราะออกกำลังกายมันทำไงคะ คุณกระโดดทำบลีน คุณเดินบนลู่ คุณไปเดินที่ไหนมันมีเลือดโฟลว์การเลือดโฟลว์ไปเลือดโฟลว์มันก็เอาออกซิเจนไปเลี้ยงที่ดวงตาเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อไปไม่เครียด ความเครียดนี่สำคัญมากนะความเครียดเป็นทุกระบบอ่ะไม่ใช่แค่ว่าจะเรื่องดวงตาหรือเรื่องนู้นเรื่องนี้งั้นความเครียดอย่าเครียดค่ะทำอะไรก็ได้ ซึ่งแต่ละคนมีความเครียดที่รับความเครียดได้ต่างกัน บางคนเรื่องนี้ไม่เครียดเลยละลาสอบตกใช่ไม่เครียดเลย อีกคนหนึ่งโหนั่งร้องไห้ ต่อไปให้ปกป้องดวงตาด้วยเหล้าบุหรี่ของพวกนี้ค่ะ โอ้โหไม่ดีเลยสารพิษเข้าดวงตาเต็มๆนิโคตินในบุหรี่สารอะไรบุหรี่ทำลายดวงตามากต้อต่างๆเกิดค่ะ ก็รักษาโรคตาที่เป็นอยู่นี่ก็สำคัญ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องอาหารอาหารบำรุงดวงตานี่คุณก็ต้องสนใจมันน้ำอย่างเงี้ยสำคัญมาก แห้งขาดน้ำเนี่ยเลือดมันก็ไหลเวียนไปตาไม่ดีตามก็ไม่นำได้ได้สารอาหารไม่ได้ออกซิเจนนะหาอาหารบำรุงดวงตาเช่นอะไรบ้างล่ะกลุ่มเบต้าแคโรทีนนะรู้กันอยู่แล้วเบต้าแคโรทีนเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ซึ่งมันช่วยในเรื่องการมองเห็นช่วยความเสื่อมลดความเสื่อมของเซลล์ดวงตาได้อย่างชัดเจนมากวิตามิน เอ เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างแรงเอาแล้วอย่าลืมต้องเช็คสุขภาพตาด้วยนะอายุ สี่สิบ ไปก็อาจจะ สองสาม ปีครั้งอายุ ห้าสิบหกสิบ ขอปีละครั้งเลยค่ะแต่ถ้าเราทำอย่างนี้มันก็ป้องกันเต็มที่แล้วค่ะจากการนอนความเครียดการออกกำลังกายการดื่มน้ำกินสารดวงตาให้เพียงพอมันก็เป็นการช่วยองค์รวมนี้ใครสนใจลูทีนพลัสซึ่งค่อนข้างดีมากเลยหมอกินอยู่ตลอดวันละเม็ดนะคะก็ติดต่อน้องแอดมินนะคะ